4EVE ก็มีเหมือนกันค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
พลังแห่งความมั่นใจของพวกเรานะคะ ก็คือการดูแลตัวเองให้ดีแล้วก็เตรียมพร้อมอยู่เสมอค่ะไม่ว่าจะเป็นซ้อมร้องซ้อมเต้นค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ดูแลร่างกายตัวเองให้แข็งแรงค่ะ เพราะว่ายิ่งเราดูแลร่างกายตัวเองเราดีแค่ไหนค่ะ ความมั่นใจเราก็จะเพิ่มขึ้นเท่านั้นค่ะ แต่ที่สำคัญค่ะพี่มายมันคืออะไรคะ
แน่นอนว่าเราต้องมี Nivea Pearl and Beauty Roll On ไว้อีก item หนึ่งเลยค่ะ เพราะว่าเขาช่วยเสริมความมั่นใจให้เรามากๆ
ค่ะ
เราจะทำงานทั้งวี่ทั้งวันซ้อมเต้นจนเหงื่อออกยังไงเนี่ย
ค่ะ
แต่กลิ่นกายก็ยังหอมละมุนเสมอ เพราะว่ามี item ตัวนี้เนี่ยแหละค่ะ ที่สำคัญนะคะ เขายังช่วยให้ผิวใต้วงแขนเนี่ยค่ะเนียนใสขึ้นอีกด้วยค่ะ ฝากทุกคนไว้ด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ
ใช่และนอกจากนั้นยังไม่พอนะคะ พลังความมั่นใจของพวกเราเนี่ยคือการได้เป็นตัวของตัวเองค่ะ แล้วก็ไม่กลัวที่จะเปล่งประกาย
นี่แหละนะคะ
ซึ่ง ความมั่นใจเนี่ยเราว่ามันเกิดจากการที่เราดูแลตัวเองด้วย อันนี้คือพูดตามความเป็นจริงเลย พันธา Nivea Roll On Pearl and Beauty ทุกเช้า
ถูกต้อง
บางวันคือพกมาด้วย
ค่ะ